ก็สำหรับ วี เอ็น แอล ในภาพรวมเนี่ยครับปีนี้เราก็ถือว่าถ้าพูดถึงผลการแข่งขันนะครับเราก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนคาดหวังนะครับเพราะว่าซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่าปีนี้ทุกทีมพัฒนาขึ้นความจริงทีมเราก็พัฒนาไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เมื่อเทียบกับทีมอื่นแล้วเนี่ยเขาพัฒนาก้าวหน้าไปค่อนข้างจะมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องกลับมาปรับปรุงทีมของเรานะครับสำหรับเพื่อให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพราะเรายังมีแมตช์การแข่งขันข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียนะครับหรือแม้กระทั่งการแข่งขันในระดับอาเซียนก็ ซี ซีวีลีกนะครับหรืออาเซียนกรังปรีแล้วก็ยังมีการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกอีกซึ่งก็เป็นเป้าหมายสำคัญของเรานะครับก็คงจะได้นำมาพัฒนาทีมให้มีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทุกคนก็ได้พยายามเต็มที่แล้วนะครับพยายามอย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือนักกีฬาทุกคนนะครับก็คิดว่าทุกคนก็ทำเต็มที่ตามศักยภาพที่มีอยู่ที่มีอยู่อย่างเต็มที่แล้วในเมื่อเรา ได้ได้ระดับนี้เราก็คงต้องยอมรับนะครับก็สำหรับเพื่อจะได้มาปรับปรุงกันต่อไปแต่สิ่งที่เรายังคงได้รับการชื่นชมอยู่ก็คือการแสดงออกของนักกีฬาเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีจิตใจที่ พร้อมที่จะต่อสู้มีอารมณ์การเล่นที่สนุกสนานมีการยิ้มแย้มแจ่มใสมีสัมมาคารวะมีวัฒนธรรมของไทยเราซึ่งแสดงออกให้โลกประจักษ์เนี่ยตรงนี้เราก็ยังสามารถรักษาความอาการยอมรับของสังคมโลกอยู่แต่ปีนี้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่นะครับที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ แล้วก็คิดว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับให้การยอมรับก็คือในเรื่องของผู้ชมการแข่งขันเรานะครับผู้ชมการแข่งขันเราเนี่ย ทางสหพันธ์โลกเขาชื่นชมเลยว่าเป็น ประเทศที่มีวัฒนธรรมการดูกีฬาวอลเลย์บอลที่ ที่ดีดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเชียร์ทุกทีมเข้ามาชมทุกทีมมาดูกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆแล้วก็เชียร์ทุกทีมทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับให้การต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสกับนักกีฬา รวมตลอดทั้งในระหว่างการเชียร์กีฬาเขาก็บอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ที่ที่ยอดเยี่ยมมากก็คือช่วงของการแข่งขันเนี่ยรู้ว่าจังหวะไหนควรจะทำอะไร ช่วงของการเสิร์ฟทุกคนจะเงียบ และก็ไม่มีการโห่มีแต่การเฮเฮอย่างสนุกสนานนี่คือสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เสริมพลังของซอฟต์พาวเวอร์ทีมหญิงเราที่ได้สร้างให้โลกได้ประจักษ์นะครับก็เป็นมิติที่ดีและก็เป็นที่เรื่องที่ ทุกคนยอมรับก็ต้องขอบคุณแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับที่ได้ติดตามให้กำลังใจนักกีฬาของเราในขณะเดียวกันก็ได้แสดงถึงวัฒนธรรมเชียร์กีฬาที่โลกต้องยอมรับว่านี่คือคนไทยที่รักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าใจกีฬาวอลเลย์บอลและมีความเป็นนักกีฬามีความเป็นกีฬาดูกีฬาเป็นที่แท้จริงครับ โอเคนะ
ครับขอบคุณครับ